ก็ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นปีเก่า และจะข้ามไปสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นดีทีขึ้นปีใหม่ ก็ขออำนวยพรให้กับญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใด ที่ ไม่เกินวิสัยสามารถ ขอให้สิ่งนั้นสมดังประสงค์ และก็มีหลักธรรมที่จะได้ประพฤติปฏิบัติในส่วนของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้ จะได้ให้หลักในส่วนที่สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ คือหลัก ทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบันสี่อย่าง คือโดยย่อก็คือหนึ่งขยัน นะขยันในการที่จะประกอบอาชีพการงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ แล้วก็ข้อที่สองรู้จักการรักษาทรัพย์ สมบัติที่เรามีอยู่จากการที่เราได้มีความขยัน ข้อที่สามในการคบเพื่อนคือกัลยาณมิตรตาการคบเพื่อนก็คบเพื่อน ที่ดีเพื่อเป็นประโยชน์กับเราเอง ข้อที่สี่ก็การใช้จ่ายไม่ให้สุรุ่ยสุร่ายเกินไปไม่ให้ฟุ่มเฟือยเกินไป เพราะในส่วนนี้ก็ถือว่าปีนี้กับปีหน้านะก็ช่วงต่อกันนี้เป็นปีที่ ถ้าภาษาบ้านๆก็จะเรียกว่าข้าวยากหมากแพง เพราะนั้นทุกคนจะต้องรู้จัก การดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง หลักอายึดหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ที่ได้นำมากล่าวก็เรียกย่อๆว่าหัวใจเศรษฐีเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตไป ด้วยความสุขด้วยความสงบ เพราะงั้นก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยพรให้กับท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยพรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณและสารสมบัติ ที่สิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้น สมดังมโนประสงค์จงทุกประการเทอญ